ให้มีค่าเราจะทำไม้กวาดจากขวดพลาสติกอ่าวิธีการทำง่ายๆเอาขวดมาเอาขวดมานะครับนี่คือถามก่อนใครเคยทำไม้กวาดแบบนี้มาก่อนยกมือครับ เมื่อวานนี้กลุ่มนั้นก็มี คุณลุงชื่ออะไรนะน้องแม็กคุณลุงเมื่อวาน คุณลุงสุทัศน์เขาทำไม้กวาดจากแขมจากอะไรนะ จากแขมหรือจากใช่ไหม ถ้าเกิดเขาทำแบบนี้เป็นเขาจะมีทักษะในการที่จะมามามาในการขึ้นรูปขึ้นอะไรก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะพาทำนี่คือไม้กวาดสมัยโบราณที่เราใช้ทางมะพร้าวบ้างใช้ดอกหญ้าบ้างใช้แขมบ้างอะไรก็ว่ากันไปใช้เส้นตาลบ้างก็ทำแบบนี้ นะครับนี่คือวิธีการทำเห็นไหมครับเราได้เส้นตาลมาเราได้ทางมะพร้าวมาได้มาดอกหญ้าแล้วก็มาขึ้นรูปใส่มันต้องมัดเป็นจุ่มเป็นจุ่มแล้วก็มาพันไม้เห็นไหมมัดเป็นจุ่มเสร็จแล้วก็มาพันไม้พันไม้เสร็จปุ๊บก็ค่อยเอาลวดมัดลวดมัดเสร็จก็ถักแล้วก็เอาชันทา เมื่อก่อนเอาชันทาให้มันหลุดยากแต่ตอนนี้เขามีหัวพลาสติกเหล่านี้เป็นต้นมันคือการพัฒนามันคือการวิวัฒนาการของการทำไม้กวาดในสมัยโบราณมาแต่พอมาตอนนี้มันก็มีนวัตกรรมก็คือหาวัสดุอะไรหว่าที่จะมาแทนแทนเจ้าเส้นทางมะพร้าวแทนเจ้าดอกหญ้าแทนเส้นตาลได้ให้มันคงทนก็ใช้ขวดพลาสติกมาทำนะนี่คือสมัยโบราณเห็นไหมครับก็ได้มาหลากหลายรูปแบบนะครับจะเป็นแบบกลมแบบแบนเห็นไหมแบบกลมหรือเป็นแบบแบนก็แล้วแต่แต่เนี่ยจากกลายจากเส้นทางมะพร้าวกลายมาเป็นเส้นพลาสติกแทนนั่นคือการแปรรูปนะครับนี่คือวิธีการทำทำอย่างไร เอาขวดมานะเอาขวดมาตัดตูดวัสดุก็จะมีเครื่องมือต่างๆที่เห็นในรูปนี้นะครับมีเครื่องมือต่างๆที่เห็นในรูปนี้นะครับที่จะใช้เดี๋ยวผมจะจะทำให้เห็นจะสาธิตนะครับ ขวดใช้ได้ทุกขนาดทุกชนิด ใช้ได้หมด ตัดได้หมดทุกขวดขวดนี้ก็จะใช้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ใบขวดรุ่นนี้ก็จะประมาณประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ใบขวดรุ่นนี้ประมาณ หกสิบ ใบใช้ได้หมดนะครับมาแปรรูปได้หมดตัดตูดขวดตัดให้ตรงๆตัดให้ตรงๆนะครับเสร็จแล้วก็ทำให้มันมีเส้นอยู่เส้นเล็กๆเส้นหนึ่งเพื่อจะสอดเข้าไปในเครื่องเครื่องตัดนะครับเครื่องตัดเดี๋ยวผมจะติดตั้งนะครับสอดเข้าไปในเครื่องตัดตรงนี้อันนี้คืออุปกรณ์สำคัญถ้าไม่มีตรงนี้แล้วเราจะแปรรูปไม่ได้เลยนะครับสอดเข้าไปในเครื่องตัดเสร็จแล้วเราก็สาวมันนะครับนี่คือผู้ประดิษฐ์เครื่องคนนี้คืออาจารย์เอกสกลเป็นคนคิดค้น ใครที่ได้ไปดูงานต่างจังหวัดบอกเลยว่าต้นสังกัดต้นกำเนิดมาจากสกลนครแล้วเครื่องตัดคือคนคนนี้ นะครับ คือคนคนนี้ต้องขอโฆษณาเขาอยู่โรงพยาบาลสกลนครเป็นนักวิชาการนะครับ พอใส่เข้าไปก็สาวเลยครับดึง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 มันก็จะกลายจากขวดก็กลายมาเป็นเส้นแบบนี้ครับ จากขวดกลายมาเป็นเส้นแล้วเอาเส้นไปยืดให้มันตรงโดยการเอาไปพันกับแผ่นไม้หรือว่าแผ่นกระเบื้องอะไรก็ได้แล้วก็เอาใช้ความร้อนเป่านะครับแผ่นไม้หรือแผ่นกระเบื้องความกว้างยาวก็แล้วแต่ว่าเราอยากจะได้เส้นมันยาวแค่ไหนถ้าเป็นไม้กวาดแบบนี้ก็อาจจะต้องทำยาวหน่อย สามสิบห้าถึงสี่สิบ เซนถ้าเกิดอยากทำแบบนี้ก็เอาสั้นๆลงมาแค่สามสิบเซนก็พอเพราะฉะนั้นแผ่นกระเบื้องและแผ่นไม้ขึ้นอยู่กับความต้องการของเราว่าเราอยากจะใช้ได้เส้นกว้างยาวแค่ไหนเสร็จแล้วเราก็ใช้ความร้อนเป่าก็คือเครื่องเป่าไอร้อนนะครับเครื่องเป่าไอร้อน ที่ช่างไฟฟ้าเขาใช้หรือใช้อะไรครับที่บ้านเรามีใช้อะไร ไดร์เป่าผม
ไดร์เป่าผม
ใช่แต่ไดร์เป่าผมเขาบอกว่าต้องเป็นไดร์ตัวใหญ่นะ ถ้าเป็นไดร์ตัวเล็กพอเป่าไปนานๆเท่าที่ผ่านมา พัง พัง ไดร์เป่าผมพัง เอาต้องไดร์ไดร์ใหญ่ๆเพราะเพราะเพราะความร้อนมันไม่มากพอไปเป่านานๆแล้วไอ้ตัวทำความร้อนของมันอ่ะมันทนไม่ไหวแล้วมันจะมีไอ้กลไกข้างในเขาเรียกว่าเป็นแผ่นแผ่นแผ่นอะไรก็ไม่รู้เขาเนี่ยมันไหม้ก็ฝากว่าฝากว่าถ้าอยากจะใช้ไดร์เป่าผมต้องเป็นขนาดใหญ่ไม่ต้องครับเรามีเครื่องมือให้แล้ว
ดังไฟย่างบ่ได้
น้องแม็กทีมงานซื้อไว้ให้แล้วล่ะอันนี้คือใช้ความร้อน
เมื่อ ดังดังไฟย่างบ่ได้
โอ้ก็ลองดูครับ ลองดูเคยทำแล้วครับไหม้หมดเลยครับ
โอ้
ครับแล้วมันก็ไม่สม่ำเสมอด้วยครับ
ครับโอ้
เมื่อวานนี้มีคำถามอาจารย์ครับเราใช้ไอ้เปลวไฟแก๊สเป่าได้ไหมครับได้ครับแต่มันจะไม่เหลือเส้นให้เราครับ
เออ
ตากแดดไม่ได้ครับความร้อนไม่ถึงต้องใช้ความร้อนเป็นร้อยองศากว่าเป็นร้อยกว่าองศา
ต้มน้ำร้อนเลยครับต้มน้ำร้อนเลยครับ
อ่า ต้มน้ำร้อนได้แต่ต้องเป็นน้ำเดือดๆแล้วแช่ตอนเดือดๆแช่ไว้ห้านาที
ครับใช้แก๊ส ใช้แก๊สเลยครับ ต้องต้มด้วยแก๊ส
เอาฟืนก็ได้
มันจะสม่ำเสมอครับ
ซึ่งผมกำลังจะพูดต่อว่าการใช้ความร้อนเป่าทำได้สองลักษณะก็คือใช้ไดเออร์เป่า
เออ
หรือว่าใช้ตัวนี้เป่าหรือเอาไปต้ม
เออ
ถ้าเราจะทำเป็นกลุ่มอาชีพการที่เราจะมาใช้ไอ้แบบนี้โอ้เปลืองค่าไฟขี้แตกเลย
แม่นครับผมวางกันแล้วครับ
เปลืองค่าไฟขี้แตกเลยแต่นี่ก็คือเราทำใช้เองไม่เป็นไร
ต้มน้ำเอาครับผมวางเลย
แต่ถ้าเกิดเราทำเป็นกลุ่มเราก็พันแผ่นกระเบื้องพันแผ่นไม้สักสี่สามห้าอันเช่นต้มในปี๊บหรือต้มในหม้อใหญ่ๆก็ใส่ลงไปสี่ห้าอันแล้วก็ต้มทีหนึ่งโหมไฟให้มันเดือดห้านาทีขึ้นไปก็จะโอเค นั่นคือได้สองวิธีแต่คุณภาพของเส้นที่ได้จากการเป่า กับคุณภาพของเส้นที่ได้จากการต้มต่างกัน จากการเป่ามันจะแข็งกว่าเพราะความร้อนมันมากแล้วก็จะทำให้เส้นมันห่อเส้นที่มันแบนๆเนี่ยมันแบนแล้วเส้นมันจะห่อตัว มันจะแข็งแต่ถ้าเกิดเราใช้ต้มมันแบนก็จะแบนอยู่อย่างนั้นแหละแต่มันก็จะได้แค่ตรงมันจะไม่ค่อยแข็ง นี่คือผลตัดนี่คือผลตัด เราก็ต้องเลือกเอา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะได้เส้นไม้กวาดที่มันแข็งคงจะต้องได้ลงทุนใช้ dryer เป่า ใช้ blower ตัวตัวไอร้อนนี่เป่าเดี๋ยวเวลาเราทำเราจะเห็นอันนี้คือให้ฟังข้อมูลไปก่อนว่ามันมีความต่างอย่างไร เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ตัดเส้นถ้าเราจะทำไม้กวาดแบบนี้ ทำไม้กวาดแบบนี้ก็คือตัดหัวท้ายเลยนะครับตัดหัวท้ายของแผ่น แต่ถ้าเกิดเราจะทำไม้กวาดแบบนี้ เราตัดแค่แถบเดียว พูดให้ฟังแค่นี้ก่อน ถ้าอยากจะทำไม้กวาดแบบแบบมัดไม้กวาดกลม กับไม้กวาดแบนที่ไม่ได้ใช้หัวบล็อกพลาสติกเราตัดสองแถบให้มันมีสภาพเหมือนกับอะไรทางมะพร้าวที่เราใช้นึกออกไหมก็เป็นเส้นๆแล้วเราก็มา มัดเป็นจุ้ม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 แล้วก็มาพันหัวไม้แล้วก็เอาลวดมัดก็จบถ้าเกิดเป็นอะไรไม้กวาดแบนเราก็จะใส่ไม้ขวางไว้อันหนึ่งใส่ไม้ขวางมาแล้วก็ถักให้มันออกไปตามไม้มันจะแบน นั้นใครที่เคยทำไม้กวาดจะนึกออกตามที่ผมพูดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะใช้ไม้กวาดมัดกับหัวไม้ตัดสองแถบถ้าจะใส่หัวพลาสติกตัดแถบเดียวอ่านะครับดูต่อไปก่อน อันนี้คือเราจะมามัดกับหัวไม้ก็ตัดแล้วก็มัดเป็นจุ้มเป็นจุ้มเป็นจุ้มแล้วก็ไปใส่แล้วเอาลวดมัดใส่หัวลวดมัดแบบนี้ครับเตรียมไม้เตรียมไม้เอาไว้แล้วทำไมถึงต้องมีขวดไม่มีก็ได้แต่มีขวดเพื่อจะทำให้มันเกิดความสวยงามไง เกิดความสวยงามเพิ่มมูลค่าแล้วก็ใช้ขยะให้เป็นประโยชน์ไม่มีขวดอันนี้ได้ไหม ได้ตำรวจไม่จับหรอก ไม่มีขวดที่มาซุกแต่พอซุกแล้วเป็นไงดูดีมีสกุลขึ้นมาเลยใช่ไหมเออดูมีคุณค่าขึ้นมาเลยเว้ยก็แล้วแต่ว่าเราจะทำมันก็เป็นการตอบโจทย์ว่าอุ๊ยขยะเราใช้ได้ประโยชน์หมดเลยเห็นไหมครับมันจะไปตอบได้หลายๆอย่างนะครับประมาณนั้น ดูต่อก็พันพันนะครับพอมาพันเสร็จแล้วก็มัดลวดให้แน่นมัดลวดให้แน่นปุ๊บก็ซุกขวดเข้าไปนะครับนี่คือเราเตรียมไม้ขวดถ้าเป็นไม้กวาดกลมไม่ต้องมีไอ้ไม้ตัวขวางแบบนี้ผมเรียกไม้ตัวทีก็แล้วกันมันจะเป็นตัวทีแล้วมันเข้าใจง่ายถ้าอยากจะทำให้กวาดกลมก็มัดเลยไม่ต้องมีตัวนี้แต่ถ้าเกิดจะทำให้กวาดแบนก็มัดเสร็จปุ๊บแล้วก็เอาเชือกมาถัก แบบที่เราเห็นทำไม้กวาดโบราณมันก็จะแบนไปตามไอ้เจ้าไม้ตัวนี้ แล้วแต่เราต้องการอ่า เสร็จปุ๊บนะครับพอมัดลวดเสร็จปุ๊บก็สวมขวดมันเข้าไปนะสวมขวดมันเข้าไปนะครับมัดลวดที่แน่นนะแล้วก็สวมขวดมันเข้าไป นะครับอันนี้ถักถักเชือกนะครับแล้วก็สวมขวดมันเข้าไปแล้วก็เอาไอร้อนเป่ามันก็จะรัดเข้าไปเลย หดเข้าไปรัดแน่นปึ๊บเป็นแบบนี้เลย สวยงามมากอันนี้คือทำไม้กวาดเป็นแบบโบราณก็คือมัดหัวไม้ ทีนี้เรามาใช้แบบมัดอาศัยบล็อกอันนี้คือได้นะได้เป็นไม้กวาดกลมได้มาเป็นไม้กวาดแบนเห็นไหมแบบโบราณแล้วเราก็มาถักใช่ไหมครับถ้ามันเป็นกับกับไม้ตัวทีก็มาถักใส่ตรงไม้ที่เราถักไว้จะใช้ไนล่อนถักหรือจะใช้เส้นเส้นของมันเองนี่ถักอันนี้ฝีมือของคนผู้สูงอายุนะที่เขามีประสบการณ์เขาเรียกถักอะไรลายงูสิงป่ะ ใช่ไหม งูสิงไหมที่ถักเป็นเกรดเป็นเกรดแบบเนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรแบบนี้ครับเขาเรียกอะไร เขาไม่ใช้ไนลอนเขาเอาเอาไอ้เจ้าไอ้เจ้าขวดเส้นขวดพลาสติกมาถักใส่เลย นี่คือฝีมือของคนแก่นะ เก่งมาก นะครับอันนี้ของศิลาที่ขอนแก่นที่ผมไปบรรยายโอ้โหเขามีคนที่มีประสบการณ์พอใครขึ้นรูปให้ปุ๊บเขาก็ไปนั่งถัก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 เสร็จเรียบร้อย ติดป้ายไม้กวาดอมตะ อมตะแปลว่า ไม่มีวันตายเพราะฉะนั้นเจ้าของจะตายก่อนไม้กวาด เอาจริงเขาตั้งไม้กวาดอมตะเพราะอะไรมันมีส่วนที่มันจะพังได้ไหม เส้นนี้ถ้าไม่โดนไฟ
ก็บ่เป็นหยังครับเออ
ท่อ พี วี ซี เขาเปลี่ยนจากไม้กลายมาเป็น พี วี ซี ถ้าไม่โดนไฟ ถ้าไม่ทะเลาะกันแล้วเอาไปใส่ไฟ ใช่ไหมหรือว่า เอาไปวางโดนแดดนานๆมันก็จะกรอบได้เหมือนกันมันต้องรู้จักใช้นะครับนั่นคือวิธีการทำทีนี้มันมีวิธีหนึ่งก็คือทำเป็นแบบหัวพลาสติกแบบนี้ ทำเป็นแบบหัวพลาสติกแบบนี้อ่า มันจะทำง่ายขึ้นอ่าก็มีวัสดุเป็นหัวพลาสติกอ่าหัวพลาสติกมันมาจากไหนก็ไปขโมยเข้ามานะครับไม่ยาก ไม้กวาดเก่าไม้กวาดดอกหญ้าเราที่มันพังๆเอามาเลยทั้งด้ามทั้งหัวแล้วเราก็แค่เอาไอ้เจ้าเส้นนี้ไปทำใหม่ หรือถ้าอยากจะทำขายก็ต้องซื้อแบบที่วันนี้น้องแม็กกับทีมงานท่านนายกออกเงินซื้อให้ที่จะแจกให้กับเราในวันนี้ แต่ต้องทำเองแบบกลุ่มเมื่อวานนะครับก็ดูว่าทำอย่างไรอ่ะ หัวทีนี้เขาบอกว่าหัวเนี้ยนะครับ ต้องดูซื้อให้มันอีตรงตรงด้ามเนี่ยมันต้องมีรูด้วยเมื่อวานนี้ปรากฏว่ามีปัญหาว่าไม่มีรูแต่ช่างก็เจาะให้เรียบร้อยแล้วล่ะโอเคนะครับก็เอาเส้นที่มันตัดแถบเดียวเห็นไหม เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าทำไม้กวาดแบบนั้นตัดสองแถบแต่ถ้าเกิดเป็นทำหัวพลาสติกตัดแถบเดียวตัดแถบเดียวแล้วก็เอามาใส่ในลวดอ่าเอามาใส่ในลวดแล้วก็เอาลวดมาใส่หัวนะครับเอาลวดมาใส่หัวบล็อกพลาสติกอ่า ตัดแถบเดียว นะตัดแถบเดียวเราก็จะมีบล็อกพลาสติกแล้วเอาลวดคล้องไว้แบบนี้ เอาคล้องไว้เสร็จแล้วพอเราได้เส้นมาปุ๊บเอาเส้นมาห้อยห้อยห้อยไว้จนกระทั่งปริมาณมันมากพอปริมาณมันมากพอพอปริมาณมากพอปุ๊บเราก็ดึง ดึงให้มันเส้นลวดมันเข้ามาในหัวบล็อกอ่าดึงเข้ามาในบล็อกบิดให้แน่นบิดให้แน่นแล้วก็ตัดลวดทิ้งเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เอามาตีมันออก ตีออกแล้วก็เอาเชือกไนลอนถักแบบนี้ ยึดแบบนี้เสร็จ
ว่า
เสร็จแล้ว ง่ายไหม ทำหัวบล็อกกับทำแบบนั้นแบบนี้ง่ายกว่าแต่แต่แต่เราต้องมีวัสดุเพิ่มเติมแค่นั้นเองก็คือต้องมีหัวบล็อกก็ถักไปถักไปนะครับนี่คือทำกันเป็นกลุ่มเลยที่บ้านนาซอบ้านนาซอวันนอนนิวาสไปอบรมให้เขาก็ไปตัดไม้ไผ่มาจากสวนเองเลยเลยลงทุนทำด้วยกันช่วยกันทำไอ้ภาพตรงนี้คือภาพเขาหมดเลยนะครับภาพของคนนาซอหมดเลยตรงนี้ที่เมื่อกี้สาวเส้น ผมไปหลายที่ผมเลยภาพหลายที่มาโฆษณาให้เขาเนี่ยครับ นี่ก็คืออบรมกลุ่มเดียวเมื่อกี้นี้ภาพนาซอพอคนที่สาวสาวเสร็จอีกคนก็มาตัดนะครับอีกคนก็มาตัดมาเป่ามาเป่าไม่มาตัดอ่าเอามาเป่าเป่านะครับมีคนกลุ่มเป่าแล้วก็ส่งไว้ทางนี้ขึ้นรูปขึ้นรูปเสร็จปุ๊บก็ให้คนนี้เข้าไปถักใครมีหน้าที่อะไรช่วยกันทำที่มีความเชี่ยวชาญ นะครับใครเชี่ยวชาญตรงไหนก็ทำตรงนั้น ช่วยกันทำทำเป็นกลุ่ม เสร็จแล้วก็ตัดปลายมันให้มันตรงๆนะ เพราะว่าตรงที่เราได้มาปลายมันจะงอๆเสร็จแล้วเราก็ตัดให้มันตรงเรียบร้อยก็ได้ไม้กวาดออกมา แล้วเราก็ใส่ด้ามเข้าไปแล้วก็ตอกตะปู ใส่ด้ามตอกตะปู ง่ายง่าย เดี๋ยวเราจะได้ทำ อีกตัวหนึ่งแนะนำครับ ไม้กวาดพวกนี้กวาดฝุ่นไม่หมด มันได้แต่พวกรอบๆระเบียงบ้าน ใบมงใบไม้เศษหินกรวดทรายต่างๆได้หมดเลยยกเว้นฝุ่นเราก็เลยมีวัสดุอีกหนึ่งตัวอยู่ไหนวะ รู้จักเชือกอัดฟางไหม รู้จักอยู่หรอ รู้จักเนาะ อยู่ใสวะ อ่ะเชือกอัดฟาง มันจะเป็นเส้นๆใช่ไหมมันจะเป็นเส้นๆเราก็ทำแบบเดียวกันแบบนี้เลย แต่นี่กลายมาเป็นเชือกอัดฟางห้อยลงไปห้อยลงไป แล้วเราก็ดึงขึ้นมาเหมือนเดิมเสร็จแล้วเราก็ถักเรียบร้อยพอถักเสร็จก็ คลี่ปลายเกลียวมันออก แค่นั้นเอง เห็นไหม อันนี้มันก็คือจะอยู่ในเบ้าใช่ไหมมันจะอยู่ในเบ้าไม้กวาด เราก็คลี่ปลายเกลียวก็จะได้มาเป็นไม้กวาดแบบนั้น ใช้แทนดอกหญ้าได้อย่างสบายเลยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาสอนให้หมดแล้วเรื่องจะทำไม้กวาดใช้ในตรงไหนตรงไหนได้หมดแม้กระทั่งไม้กวาดกวาดหยักไย่เราก็ทำแบบนี้แหละใส่หัวไม้ตรงๆแต่เราเอาแค่จุ้นน้อยๆพอมัดใส่หัวอะไรหัวไม้ไม้กวาดหยักไย่บ้านเราที่มันพังมาแล้วเอามามัดใส่ลวดมัดแค่นี้ ง่ายไหมก็คือเอาเส้นมาใส่แทน อยากได้ไม้กวาดอะไรใช้ได้หมดทำได้หมดเพียงแต่เราเส้นพลาสติกไปใส่ไอ้แทนไอ้วัสดุเก่าเราตรงนั้น นี่คือไม้กวาดดอกหญ้าแทนไปใช้เชือกอัดฟาง ม้วนหนึ่งมันประมาณ สามจุดห้า สามโลครึ่งถึงสี่โลทำได้ทำได้น่าจะประมาณไม่น้อยกว่าไม่น้อยกว่าสามพัน
ไอ้เขา
มาโลแล้วประมาณ
มันจะเป็นเรื่องแบบ
ม้วนหนึ่งประมาณ สามหรือสี่พันไม่มั่นใจไม่มั่นใจนะครับทำได้เยอะนะครับเนี่ยก็คือสามารถขายได้ ทำได้ไหม จบไหมครับ ทำได้ป่ะ คิดว่าทำได้ไหม ทำได้ไหมครับ
ทำได้ค่ะ
ทำได้อยากทำไหมครับ อยากทำมันต้องเห็นภาพจริงอ่ะขอเวลาตั้งลงนิ้วแป๊บหนึ่ง